กราบสวัสดีทุกคนที่ครับมาดูคลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเป็น The Wraith ที่ผมนะ The Wraith ป่ะ The Wraith W ขึ้นมันเป็น Wraith เนาะ ซึ่งวันนี้เป็นซีรีส์ลงแรงอีกแล้วกับ The Wraith สายกระดิ่งเงียบทุกคนนะโอ้ยเป็นสายเอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้โหเจอคนพอดีว่ะ นี่กำลังอธิบายเนี่ยสวัสดีครับเดวิดคิงอ่ะขอสักแผลหน่อยก็แล้วกันว่าคนเก่งเอาอะไรเนี่ยเอาเรียบร้อยมาปั่นอะไรเดวิด อะโธ่โอเค แต่ความจริงกูต้องเดินหลังนะเมื่อกี้ แต่ก็เราไม่เล่นนานไง แล้วก็เดวิดอ๋ออะไรเนี่ยเดวิดเล่นอะไรอ่ะ เดวิดทำอะไรอ่ะทุกคนอ่ะนั่นเองไม่เข้าใจอ่ะจ้าเอ๋เดวิดทำไรทำไร เจอกระดิ่งเงียบแล้วหลอนเลยน้อง <laughs> โอเคถือว่าต้นเกมเนี่ยทำได้ดีทุกคนแถมรูนกูพังด้วย <laughs> เพิ่งรู้เนี่ยกูตกใจเหมือนว่าอะไรเสียงระเบิดเมื่อกี้รูนพังไอสัตว์ มึงก็หาเก่งซะเหลือเกินไอเสือพวกนี้โอ้โห เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเลยโอเคมาหาเฮ้ยโอ้โหเครื่องนี้โอ้โหเกือบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอจ้าเอรอจ้าเอ จ้าเอตัวเองเรียบร้อยโอ้โห ตีหนึ่งคนโอเคเครื่องล็อกพอดี เอาคนนี้ โอ้ยคนนี้เขาฉีกว่ะทุกคนอ๋อเดวิส โอ้โหล้มไม้รอเลย โอเคปล่อยมันไป ไม่รีบโอเคพอดีเครื่องหายล็อกแล้วคือก่อนไอ้เหี้ย perk รูนพังอีกแล้ว ไม่ถึง10 วิ เอาจริงๆนะเฮ้ยโอ้โหบันว่าผมไม่เห็นนะ บันว่าผมไม่เห็นนะ เฮ้ยโอ้โหเอ้ยไม่โดนเชี่ย โอ้โหโดนกูด้วยกูโดนด้วยโอ้โหยืนรอด้วย แล้วก็ดูจากท่าทางเขาน่าจะใช้อะไรอะ item อะไรผมไม่ไล่ตามดีกว่านะ ถ้าดีๆไปก็น่าจะขวดมั้ง แต่ถ้าดีสุดก็คือเข็มอะผมไม่ไล่ดีกว่า โอเคอ๋อเตอร์มีคนปั่นไฟอะ คือใครอ๋อคือเจแล้วก็เดวิส รู้ว่าจำไม่ได้แล้วเจมโรเมโรปะไม่ใช่อ่ะ โอเค ปล่อยน้องไปก่อนนะ ได้เจ๊แล้วก็คนนี้ก็ปั่นอีกแล้วเดวิดอีกแล้วโอ้โหไอ้กล้ามเนี่ย รู้สึกว่ามันจะจุกเก่งนะเดวิดคนเนี้ยแต่ก่อนอื่นขอมาดูเครื่องนี้ก่อนนะไม่มีใครอ่ะไม่มี อ่ะไม่มี โอ้โอ้ เดวิด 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 เอ้ยโอ้โหมีเดวิดอีกคนด้วยโอ้โหตายแล้ว ล็อกเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหไม่โดน โอ้โหช่องแต้ ไอ้นี่มันเชิงหนามันเก่งด้วยเดวิดตัวนี้ ได้มึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ แต่ไม่ดีกว่ามั้ง <laughs> ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า ความจริงคือกูไม่อยากแบบคือมันพร้อมจู๊กอะไอ้เดวิดตัวเนี้ยไม่อยากสู้ขนาดนั้นทุกคน ไอ้โอ้โหอะไรอะน้องเจ๊กปาร์คมา เจ๊กปาร์คเจ๊กปาร์คเจ๊กปาร์ครอล้มอ่ะฮะได้ทั้งไม้ได้ทั้งคนสวยงาม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ต่อไป โอ้โหเอาเดวิดตัวเนี้ย เดวิดสวัสดีจ้าเดวิดตัวนี้ไม่พร้อมจูกนะคนเนี้ยเฮ้ยทำไมวิ่งแปลกๆวะเดวิดตัวเนี้ยวิ่งแปลกๆอะเราวิ่งแป้งๆ โดดแล้วก็จุกฝั่งนี้อ่าฮะกูรู้เลยโอ้โห step นี้รู้เลยฮะ bot คุง AI คุงมาทำไมสัตว์ รีบซ้ำเลยทุกคน <laughs> นี่แหละพลิกวิกฤตที่เป็นโอกาสทุกคนไอ้พวกนี้มันจุกเก่งใช่ไหมจุกเก่งปั่นเร็วกูฆ่า bot เป็นเพื่อนหนึ่งเลย ตัดคนทุกคนอย่างน้อยก็ถือว่าทำให้มันเสียขวัญหน่อยอุ้ย อย่างน้อยก็ถือว่าไม่มีคนปั่นเครื่องไง มันเสียขวัญสักหน่อยนะเรียบร้อยสวยงามแล้วก็เอ้ยมีคนปั่นด้วย คือ perk สวิตช์คนตายผมว่ามันก็ช่วยเยอะอยู่นะ โอ้เดี๋ยวเอ้ยตาไม่ล้มไม้ด้วยโอ้โหโดดหน้าต่างว่ะดูจากหน้าทางไอ้นี่น่าจะจุกเป็นเหมือนกันนะทุกคนนะถอยก่อนดีกว่าทุกคน เดวิด AI คุ้งตัวฟรีของเราทุกคนนะเรียบร้อย ไม่รอดแน่นอนมึง <laughs> ไม่รอดแน่นอนเฮ้ยแต่ตอนนี้มีใครไหมไม่มีเอามีโอ้ยสัตว์ โอ้โห เฮ้ยหัวไม่เคยถูกโอ้โหเครื่องใกล้ๆเสร็จด้วยพังไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปตามล่าเดวิด AI นะ ว่ายังไงมันก็ต้องมาปั่นไฟแหละทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีใครหรือเปล่ามีใครไหมเนี่ยไม่มี กูก็หลอนไปเองนะโถ โอเคน่าจะเงียบมั้งตอนนี้เอ้ยเครื่องปั่นไฟเหรอ โอเคเราคุมโซนแถวนี้นะเนี่ยเขาเรียกว่าการโซนนะแต่ผมก็โซนไม่ได้แบบเป็นสายโซนหรอก <laughs> ก็ทำท่าโซนไปเท่านั้นแหละทุกคนความจริงกูเป็นสายไล่ <laughs> ทำท่าโซนไปอ่ะ ตอนนี้ก็วิ่งไปเรื่อยฮะออกจากโซนตัวเองก่อนอุ้ยโอ้โหอยู่แถวนี้นี่นะ โอ้โหตัวนี้เดวิดตัวตึงเอ้ยเดี๋ยวข้ามไปก่อน คุณเดวิดตัวตึง ใช่คุณเดวิดตัวตึงโอ้วิ่งไม่มองหลังเลยอ่ะ ไต่ตัวโอ้โหโดดผิดอัน ได้ไม่ต้องห่วงเดวิดตัวตึงโอ้โหมีไม้ด้วยเอ้ยแต่ตอนนี้เดวิดอะไรเอ่ยตัวเนี้ย อันนี้เดวิด AI อ่าฮะเรียบร้อยมึงไม่รอดแน่เรียบร้อยน้องไปเก็บ AI ไปหนึ่งดอก ช่างมันตอนนี้จะอากาศก็กากแต่ตอนนี้เอ้ยมันได้ยินคนมาอ๋อเดวิดอ่ะ อย่าว่าน่าจะมาช่วยคุณเดวิดตัวตึงอ่ะจริงด้วย เดวิดตัวตึงเชิงหนาก่อนเอ้าวิ่งฉีกด้วย วิ่งฉีกเดวิดวิ่งฉีกว่ะแต่ตอนนี้ไปชมคนก่อนนะ ปล่อยมาเล่นไปไอเดวิดตัวนี้น่าจะจุกเก่งทุกคน อย่าเพิ่งไปสู้ทุกคนนะเอาคนปั่นไฟเก่งดีกว่าเจมส์โรเมโรเรียบร้อยปั่นแตก ขอสักบาทดีกว่านะ ตอนนี้ให้ผมเรียงลำดับความจุกเก่งนะเดวิดน่าจะเก่งสุดแล้วตอนนี้ลองลงมาก็จะเป็นเนี่ยไอ้เจ๊กเนี่ยแหละเนี่ยเจ๊กอะไรเจ๊กเรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้จุกยากน้อง เนินนี้ถือว่าจุกยากมากทุกคน <laughs> คือถ้าฆาตกรขึ้นไปแล้วมึงจุกยากมากไอ้เหี้ยเพราะว่าฆาตกรตอนโดดลงมามันจะไม่มีแบบติดอะไรไม่ติด slow เลยตอนโดดลงมา เซอร์ถือว่าเสียเปรียบมากถ้าจุกตรงเนี้ย โอเคแล้วก็มาพังเอ้าเดวิดอะไรเนี่ย ไม้ใช้ไปแล้วนะ โดดหน้าต่างเปล่าไม่โดดด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่จุกเก่งจริงทุกคน จุกเก่งอ่ะ เรียบร้อยขอสักปาด ขอสักปาดแล้วก็ไปต่อทุกคน อ๋ออะไรคนมาช่วยกันจริงด้วยเป็นน่าจะเจมส์โรเมโรปะ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวขอฝากแผลจักหน่อยก็เลยอ้าวล้มไม้ด้วยอันแน่แม่พระเจ้าเชื่อ เป็นไม้ซ้ายขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เฮีย หาอยู่ไอ้เจ๊กปะไอ้เจ๊กปัก <laughs> เฮ้ยโอ้โหเดวิด ถ้าเอตัวเองอ่ะอันนี้ไปโทษเจ๊กนะผมไม่เกี่ยวนะเจ๊กล่อมานะ ผมไม่เกี่ยวนะผมมาทำตามหน้าที่นะคุณเดวิด ผมทำตามหน้าที่เนาะเจ๊กมันล่อมาเองนะ แต่มึงก็ขอแขนหน่อยเฮียมันเซี่ยว มันเขี้ยวชิบหายพวกจุกเก่งๆโอเคมาพังเครื่องนะทุกคน โอเค นี่เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมเจมส์ลงไปเล่า มึงจะเนียนกับกระดิ่งเงียบปวกเห็นออร่าเหรอ มึงประมาทเกินไปประมาทเกินไป เจมส์ลงไปโล ประมาทเกินไปจ้ะ ส่วนเดวิดก็ผมพยายามปล่อยให้เขาช่วยกันเลยนะผมไม่ได้ขนาดนั้นไง ล้มไม้แน่นอนนะเขาไม่เคยพับ safe นะเอ้ยเขาไม่เคยแบบงกไม้นะหญิงคนนี้นะ เธอเป็นสายเปย์เลยทีเดียวเตอมีการรอด้วย การรอทำลายน้องเรียบร้อยได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ ส่วนเจคน่าจะไปช่วยเดวิดแล้วนะทุกคนนะผมก็ ไม่ได้ว่าอะไร ช่วยกันเลยเพราะว่าหนึ่งตีอันนี้คือการลงแรงใช่นี่ลงแรง มันไม่ควรแบบขนาดนั้นไง ไม่ควรแบบ ปิดกั้นขนาดเห็นไหมมันไปช่วยกันแล้วเนี่ยผมก็รอให้มันลงมาก่อนเนี่ยผมจะตีเดวิดนะ เพราะว่าถ้าเดวิดลงมาแล้วผมตีมันจะติด Borrowed Time ป่ะ เนี่ยเดวิดเนี่ยตีก่อนเลยนะเดวิดตี Borrowed Time มึงไปรักษาเพื่อน แต่ความจริงถ้าเอาเน้นจบจริงๆก็แค่ไปตีเจเท่านั้นแหละแล้วก็เอาเจไปแขวน เนี่ยแค่นี้ก็ง่ายแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนี้ เจ๊กปาร์คเจ๊กปาร์ค เจ๊กเจ๊กโดดเลยเจ๊กเจ๊กไปช่วยโอ้โหเรียบร้อยนะ ฝันดีฮะเจ๊กไม่น่าทัน ไม่น่าทันไม่น่าทัน ส่วนเดวิดก็สงสัยน่าจะกำลังหาวิธีทางช่วยอยู่มั้งหรือไม่ก็ผมว่ามีโอกาสสูงที่เขาไปรักษานั้นไงกำลังจะพูดเลย รักษาแผลลึกนะเพราะว่าถ้าแผลลึกยังไม่หายมึงไปช่วยก็ยากทุกคน โอเคเดวิดก็น่าจะมาช่วยเจมส์โรเมโรนะ ส่วนเจ๊ก็ไปก่อนเพื่อนไอ้เจ๊โอเค ถือว่าทำคะแนนได้ดีมากยอดเยี่ยม แล้วก็เดวิดน่าจะมาช่วยหรือเปล่าเฮ้ยเดวิดหาย <laughs> โอ้โหเฟส2แล้วพระเจ้าช่วย เฮ้ยเดวิดมึงก็เกินไปนะเดวิดเอ้ย เกินไปนะลูก เอาดีๆนะ <laughs> กูนี่ไม่เรียกว่าเฝ้านะเขาเรียกว่าโซนเอ้ยโอ้โห มึงรักษาตนเต็มเลยเหรอวะ คือได้ยินข่าวว่า patch นี้ฮะมันรักษาตนเองช้ามากนะทุกคน ไอ้นั่นแน่แน่เดวิดนี่เอง จ้าเอตัว อันนี้ฮะตัว เจ็บๆไปเดวิดนะฮะแล้วก็ปล่อยไว้ก่อนฮะอย่าเพิ่งซ้ำเดวิดนะ ไม่ซ้ำเจมส์นะเพราะว่าแน่นอนผมมาปั๊มแต้มกูมาปั๊มแต้ม ความจริงผมก็แอบมาปั๊มแต้มเหมือนกันนะอุ้ยเชี่ยละเชี่ยละโอ้โหเดวิด ไอ้ส้นตีนนี่ ถ้าไม่ติดว่ามึงจุกเก่งนะไอ้สัตว์กูจะจำมึงให้ตายเลย ไหนเนี่ย ทำไรมึงทำไรหมอบทำไรอ่ะ ทำเป็นเก่งเหรอฮะ อุ้ยเชี่ย แอนล็อกไม่ล็อกให้วะ ช่างมันนะแค่นี้ก็จบละ เดวิดนายน่ะตายไปแล้วล่ะโน ฝันดีให้เรียบร้อย ฝันดีน้อง มามึง ใกล้ตายละไอ้ส้นตีนนี่ ควรกูนักไอ้เนี่ยแถมเกมนี้มันperk ที่ไม่ใช้แน่ๆหนึ่ง rune rune ไม่โคตรไม่ได้ใช้เลย แต่ที่เหลือก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ ส่วนอันล่างสุดคือ No One นะทุกคนนะเป็น perk ที่ไม้ตายเราดีกว่านะเอ้าเจ๊คคืออะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะนั่นเองไม่เข้าใจอ่ะมาทำไมมึง phase สุดท้ายแล้วมึงโดดอุ้ยโอ้โหแขนสั้นเนี้ย เรทแขนสั้น <laughs> โอ้โหเอ้าโดดมาทำไมเนี่ยเดี๋ยว นะ อ๋อโดดทันไหมล่ะไม่โดดด้วยโอ้โหเชิงหนาเชิงหนามาชิบะเอ้ยตาต้าตาเนี่ยกูว่าเชิงหนาเหมือนกันนะเชิงหนามาชิบะ ยังไม่รู้ว่าเขาแปลว่าอะไรนะ <laughs> เห็นจานเจเขาพูด แต่ก็ดูท่าทางนั่นไงไม่โดดจริงด้วยเชิงหนาเราเป็นคนเชิงหนาหน้าเราเออมีการ72เหรอสวนกระแสทาราว่างั้น ทำมันเก่ง โอ้แต่เดวิดก็ถูกช่วยแล้วนะคนนะ น่าเสียดายทุกคนคือผมไม่ได้เอาบาร์บีคิวมาเนี่ยลิ้นพัน ไม่ได้เอาบาร์บีคิวมา เอาเป็น rune มาไงโอ้ มันแบบทำอะไรมานะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูก่อนมันอยู่แถวนั้นใช่ไหมเครื่องบอกอยู่แต่ตอนนี้ขอโซนเครื่องก่อนนะ เครื่องนี้มันก็ใกล้เสร็จแล้วมึงก็ขยันปั่นจริงๆ <laughs> เกมนี้ไงๆอ่ะ4เครื่องกับ3คนไอ้สัตว์เอ้ย2คนแล้วแพ้แน่นอนทุกคน ยอมกันเถอะนะแบบอำนาจมืดนะโอ้โหดึงขากูเกลียดมากเลยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมโดนดึงขาทุกคน โอ้ยมีคนปั่นแถวนี้เหรอ อยู่แถวนี้สินะ คือตอนนี้สวิตช์คนตายก็ดีอย่างหนึ่งคือถ้าแบบมันสามารถบอกจุดคนได้ด้วยนะเปิดสวิตช์คนตายเนี่ย อยู่ไหนอ่ะคนน่ะ คือกูก็มีมองออร่านะ ถ้าแบบมันไม่อันนั้นจริงๆอ่ะมันไม่อยู่ในตู้ ตอนนี้โอ้ยดึงขาอีกแล้วว่ะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มีปั่น ตรงนี้ก็ไม่มีปั่นเหรอ ตายแล้วมึงหายหัวไปไหนหมดเนี่ย ขนาดกูมีการเอ้ยอีกาบินโอ้โหเรียบร้อยรอยเท้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้แดกอะน้อง ทำอะไรอ่ะกูไม่ออกเป็นหรอก เขาเรียกว่าปวกครับปวก อะไรครับคุณเจมส์โรเมโร จ้าเอนะ ใต้ตัวตาตาตาโอ้โห ไม้ซ้ายขวาเอ้ยเดี๋ยวเป็นคนปั่นไฟอ่ะเดวิดเปล่าไม่เห็นว่ะเดวิดหายทุกคน เดวิดอยู่ไหนอ่ะ <laughs> เดวิดอยู่ไหนแต่ช่างมันก่อนเนี่ยเห็นเจมส์แล้วอย่าปล่อยอย่าเอาอะไรเนี่ยเจมส์ อะไรน้องไอ้ก้าอะไรก็ตั้งแต่เอ้ยโอ้โหเชี่ยประมาท จ้าโอ้โหยืนมองหน้าด้วย อีนี่ไม่ตายดีแน่นอน <laughs> ทำเป็นเก่งนะ ทำได้แค่เปไม้แต่แบบโอ้โหโชว์ตึงว่างั้น ตาตาอะไรก็ทำเป็นออกนะแล้วไม่ออกครับทุกคนเนี่ยแค่เนี้ย <laughs> เนี่ยแล้วก็เปไม้เองก็ได้แค่เปไม้อ่ะทำไงได้ ยกได้แค่นั้นเหรอได้กระโดดหน้าต่างป่ะจริงด้วยเนี่ย <laughs> โคตรเกลียดหน้าต่างไอ้สัตว์เอ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห ทำไรเหมือนจะเก่งแต่ที่แท้ก็หลงเป็นนะเนี่ยโหนึกว่าจะ ตึงๆ <laughs> โอเค มา มีการไล่ด้วยแล้วก็เอาไม่โดดเอาทำไรเนี่ย ปั่นดีแต่อย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งแขวนรอเดวิดคิง เดวิดคิงน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าหรือแอบปั่นไฟหรือเปล่า นี่มาแอบปั่นแถวนี้เปล่าเดวิด เดวิดหายว่ะ เฮ้ยไอ้พวกนี้ คือผมอะต้องกะเก็บสีแน่นอนเกมนี้และกูไม่ปล่อยให้เชียดเดวิดรอดแน่นอน ไอ้เนี่ยกูต้องฆ่ามันไอ้สัตว์ โอ้โหเรียบร้อยมันไปช่วยกันแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีใช่ไหมโอเค โอเค เรื่องปั่นไฟแต่ละเครื่องก็ยังไม่เสร็จเร็วนะ ถ้ามึงเสร็จเร็วกูว่าอึ้งเหมือนกันละ ซี่มีแต่รอยเร็วเจมโรเมโรวะไม่มีรอยเดวิดเลย โอเคเอาเจมก็เจมวะ แต่ดูก่อนว่าเดวิดจะมาช่วยไหมเจม ไปบ้านเล็กเหรอจริงปะเนี่ย หรือมาอยู่แถวนี้ จริงด้วยเจมไปบ้านเล็ก ไปทำไม ไปเพราะอะไรแล้วมันเห็นกูด้วยไง แหมตาดีจัด พวกนี้ โหจิตวิทยาเนี่ย โอ้มันยังมองอยู่เลยอะไรเจมอ่ะ อ้าวเรียบร้อยไม่เข้าบ้านเล็กด้วย มึงทำทำไมเนี่ยไม้ก็หมดแล้วไอ้สัสเอาเอ๊ะอะไรวะ อ๋อตายยากโอ้โหกูก็ว่าอยู่ตายยากนี่เองโอเคปล่อยมันไป ตายยากก็ปล่อยไป โอเคไม่น่าเชื่อทุกคน <laughs> ไม่น่าเชื่อกูเพิ่งเห็นคนใช้ตายยากทุกคน ปะหรือเปล่าล่ะหรือมันเป็นขวดวะ มันยังไม่ลงจากเสานี่ นี่ยังไงกูยังงงอยู่ ไม่รู้ว่าตายยากเขาใช้ไงนะ แต่ตอนนี้เดวิดมึงหายไปนะเดวิดหายทุกคนนะ เดวิดอาจจะตาปั่นหรือเปล่าเดวิดนั่นแน่โอ้โหนี่ไง พ่อหนุ่มสุดที่รักอะไรครับอะไร อะไรเอ้าแข็งทำเพื่อแข็งทำเพื่อ ไปมึงเดี๋ยวรออีนี่ก่อนไอเจมส์ราเมเรอร์ก่อนมันเจ็บด้วย เรียบร้อยจบเกมทุกคน easy บอกไปเลย เดวิดไม่ต้องฆ่ามันทุกคนปล่อยให้มันตายช้าๆอย่างน่าสมเพช <laughs> <laughs> บอกให้เกมนี้ชิวๆเจมส์ลาเมลโลอ้าว เจ้าเอ๋น้องเรียบร้อยกระดิ่งเงียบและไม้ใช้หมดแล้ว หน้าต่างอย่าหวังจะโดดทันอีหนู มึงโดดทันมึงโปรแล้ว แล้วก็เรียบร้อยทุกคน อีสอะไร ง่ายโอเคเรียบร้อยโอ้ทุกคนลืมไปผมมี quest ทุกคนมี quest พอดี มี quest ให้หาหลุมใช่ไหมส่วนเดวิดก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละทุกคนเนี่ย เดวิดน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยมันหายไปไหนละ อยู่แถวนู้นปะเนี่ย ช่างมันโอเคไปหาหลุมดีกว่าทุกคนนะโอ้โหไอเดวิดก็แบบ เห็นมันก็ไม่ดวงดีหรอกมันคานเอาทุกคนเราเนี่ย 4.6 นะแต่ลองหาหลุมแถวนี้ก่อนเผื่อมันคานมาไงเฮ้ยเสียงเดวิดชิบหายแล้วเสียงหลุม เชี่ย ฮะ โอ้โหคือ เดี๋ยว หลุมเกิดตรงนั้น โอ้กูดีใจอยู่ที่ดูได้ สี่อ่ะ แต่เชี่ยมากเดี๋ยว โอ้โหเดวิด โอ้มึงดวงดีเกิน ไอ้เหี้ยกูรักเลยกูพิมพ์ไปเลยแต่ก่อนอื่นขอพูดก่อนคือ หลุมมันเกิดตรงนั้นและมันคานเอาด้วยนะประเด็นทุกคน ไอ้เชี่ยกูนึกว่ากูดวงดีเนี่ย มันดวงดีชิบหายอ่ะแล้วมีคนออกด้วยใช่มีคนออกโอ้โหอุตส่าห์มีคนออกโอเค พ่อเดวิดมันไม่ได้เก่งแค่ฝีมือทุกคนนะดวงมันยังดีอีกไอสัตว์กูยอมใจมึงเลยเฮีย